แม่นมีผู้นุ่ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงเนาะตอนเที่ยงวันหยังเนี่ย
สบายดีเด้อ
วันศุกร์ละติมื้อนี่นะ ว้าว
มาเยี่ยมน้องบา
วันศุกร์มาเยี่ยมน้องบาพี่น้อง
เยี่ยมโรงพยาบาลน้ำกันพี่น้องกินข้าวน้ำกันอีกก็
มีพ่อแม่น้องคาพิวป้าเมา ชาวนางเนาะแม่น้องลิง แม่น้องลิงหนึ่งเขามาสวดติ๊บ เป็นอะไรน้องคาพิวนะบ่ อันไข้แน่บ่ล่ะบ่
แล่นแล้ว
นาน อ้าว
คนหาแล่นแล้วแต่ว่าแผลข้างบนท่านได้เซาเข้ามา
คนแล่นแหละแท้บ่ทันเศร้า ผู้ อีหล่าพี่น้อง ผลตรวจล่าสุดเมื่อเช้านี่เขาไปเอกแล้วเพิ่นว่าปกติ บ่มีหยังเนาะเกี่ยวกับลำไส้กับกระเพาะพี่น้อง กะสิแม่นอยู่น้องอีหลาบ่ค่อยกินข้าว บาดนี้ หลังจากอีหลาเศร้าแล้วพี่น้องสาวแพง ผู้ อยู่ดีๆก็เป็นพี่น้องเอ้ยคันขึ้นยัวๆ โอ้ คันขึ้นยัวๆได้เสียบก้นแล้วพี่น้องเอ้ย อาละถือนี่บ่ถือกระยานไหมถือ
ยำ
โอ้
จานแล้วก็ใบหน้า เจ็ดเม็ด
พี่น้องเอ้ยทำอีทนะสาวแพงคันมือ คันมือยัวยัวยัวเลยสาวแพงเราไปล้างมือ ไปล้างแล้วมาทาแอลกอฮอล์ คันยัวเยียยัวเยียขึ้น
จะต้องฮู้จักนะ
คันขึ้นตามแขนตามคอตามขาเต็มเบิด สาวแพงก็แล่นไปหาหมอเพิ่นก็จัดยาให้แล้วก็ ถูกฉีดยาเข็มหนึ่ง ย่างจนบ่อยากได้ เจ็บกระโพกบ่ได้ซักยามานี่นะ10 กว่าปีแล้วบ่จัก พี่น้องเอ้ยบัดสิเป็นน่ะบ่ได้ยากคนเฮานะ ทางเบิ่ง ประมาณ10 นาทียาสิออกฤทธิ์ อาหารการกินก็หลายหักสาวแพงยังบ่มีอารมณ์กินพี่น้องมีแต่อารมณ์คัน <laughs> ปลาดุกใหญ่แท้ปลาดุก โอ้มีตำอีกโอ้มีสุปหน่อไม้
ครบรถ
บ่ไหวบ่ได้มาบ่ เออ โผดโพ เออมุมนี่แจ้งใครแน่ อีละเป็นไงลูก บ่ได้คันบ่ หึ อย่าได้มาคันเถอะ
นอน เข้าปกติเถอะมันจะเอาเนาะ
อันเพิ่นเป็นนะเจ็บท้อง เจ็บหัวอยู่
ป้าถ้าขุนอันนั้นไว้
เจ็บท้องเจ็บหัว
จุดไม่มีได้
อ่ะอีหลาจับกล้องให้แม่ดู อ่ะเห็นบ่
เห็น
โอ้ เบิ่งคันขาคันขา นี่เอาจึ้งเอาอยู่เทิงลูกเอาอยู่เทิง คันขาคันขา ป้า โอ้ย เฮ้ยมึงดูเฮ้ยคันแหงๆเปิดเบิ่ง หึ
เก่าแล้วมัน
มันบ่ได้เกามันคันแหงๆแล้วยิกยิกน้อยหนึ่งเปิดเบิ่งเป็นแผ่น หลายเห็นอยู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเบื้องนี้ก็คันเบิ่งเปิดเบิ่งดู
ปัง นี่แดง
เบาๆติ พี่ เห็นบ่ พี่น้องบัดสิเป็นบ่ได้ยาก แขน เต็มหมด บัดสิเป็น ฉีดยาไปแล้วเข็มหนึ่ง พากันกินข้าวแล้วสิพากันลงตลาดบ่ หรือว่าลงมาแล้ว
ยังบ่ได้ไปไสเลยนี่มาพี่เลยได้นี่
ยิงตรงเลย
ซื้อกับข้าวแล้ว
อ่ะขอบใจนะแม่ขอบใจอันน้าสาวหลังนะแม่ลูกขอบใจนะบ่าวติ่งไหม โอ้หันไปผู้ขอบใจละบ่าวติ่งแล้ว
โอ้ยเช้าไวๆเด้อ
ขอบใจเด้อบ่าวติ่งขอบใจไอ้นางนำ ขอบใจไอ้นาง
ตาไวๆเดี๋ยวเมื่อแลเลยตาดำๆ
ขอบใจแม่น้องลิงแล้วลูก ป้าเมาได้สะลูกป้าเมาได้ มาเยี่ยมอีหลาค่ะ
ทอดเมื่อยไว้เด้อ
พังเบิ่งมืออื่นค่ะโอ้ยเผื่อหมอลงไปเป็นวันจันทร์ผู้บอก
ข้าวบอสน่ะแซ่บข้าวใบเกลือ ข้าวนี่นะ กินแซ่บเอาไม่เล่นไปเปิดกระปุกเกลือ
ดื้อเนาะ
ดื้อ แซ่บข้าวใบเกลือเออว่ะจะดีแน่ๆ เย็นแหละได้ให้ไอ้ก้าก่อนต่อเข้ามา
อีหลาหันมาดู
ไข้เบิดแล้วละว่าเถอะ บ่ได้เจ็บแล้วว่าล่ะ
ดีขึ้นแบบว่ามันก็ยังมันเจ็บลดลงลดลงหั้นนะมันก็บ่ได้ว่าเซามันยังเจ็บอยู่
เบิ่ง
แต่
หากเบิ่งหน้าซื่นแหละเนาะ
เข้าอันห้องเอ็กซ์เช้านี่ กั้นใจอยู่ตกใจวำๆมาแล้วหมอเอ็กเบิ่งบ่ได้เป็นหยังเด้อเราว่าใส่ติ่งนะเป็นกระเพาะเป็นลำไส้พุ่นเราว่า โอ้ยหายใจโล่งโลด
ยันลำไส้ติดเชื้อแบบอาหารนั่นบ่ตอนนั้นน่ะ
เออ
แบบไอ้หานแล้วเห็นว่ามันจนหาย
ลำไส้อักเสบ
แบบพวกนี้คือกินข้าวแบบบ่แบบ
โอ้ยตั้งบ่กิน
กินน้ำมันลมเด้ บ่เราเสียมาบัดกินเนาะจำนั่นจำนี่อันเด้ กินแบบ
แบบมาแต่โรงเรียนแหละแล่นไปเล่นเลยบัดข้าวบ่กิน เพื่อนไปนำเพิ่นน่ะเที่ยงเลย ไปนำมากินบัดกินยาอมนั่นหม่องมือบายนะไปนำมากินบัดกินสองคำสามคำมีแต่บ่แซ่บ คล้ายๆแบบเบื่ออาหารหั่นนะ
มันสิเปิด
มันละบ่เว้นคันฮอดพาเท้า <laughs> คันฮอดคอฮอด ยังบ่คันแต่แถวพุง
เขากันนี่เนาะ
ผักลีว่ะ
น้ำคือปลาบ่
หมอยังบ่มาใส่ยาให้อีหลาอยู่ ไปยื่นยาพี่น้องเอ้ยเบิ่งทรงสิได้ตึกเบ็ดละอีหลานะ
ปลายังนั่ง
อีหลาบ่อยากตึกเบ็ด อ้าวบ่อยากตึกเบ็ดก็กินน้ำหลายๆมันจังบ่ขาดน้ำ
ตื้อเด็ด
มันเนาะ มันเนาะแซ่บ
อยาก
คนติดต่อกันไปอยู่ได้ มันอยากกินปลา ลุงเป็นอย่างแห้ง
ไอพรมาก็เสียดายอยู่เนาะบ่ได้ไปต้อนรับเพิ่นแล้วก็บ่ได้ไปร่วมวงนำเพิ่น
ปลาทั้งยังเกาะ
เสียดายเสียดายจังได้แหละมีแต่เจ็บแต่เป็นอ้ายเอ้ยบ่ได้มีเวลาไป รับต้อนอ้ายเลย ถ้าอีหลาหายไวเนาะคันเมื่อถ้า อ้ายบ่ทันกลับก็มีโอกาสสิได้เห็นกันอยู่เนาะ ถ้าว่าบ่ทันเมื่อถ้าว่าเมื่อก็บ่เห็นกันเลย
โอ้ยแขนจ่องมาซ้ำกับแขนกับฟิว
<laughs>
กับฟิวนั่นก็แขนนะครับโอ้ยกูลอยเดี๋ยวแบบจับตรงไหนก็มีแต่กระดูก
แล้วอาจารย์
ซ้ำคือมันเป็น
ก็มันไล่และร้านเจ้า โอ้ยปกติอันกับผิวนั่นใหญ่กว่าอีแท้เนาะเอื้อย
เอาก็ยังว่าจ่อยลง
ปีก่อนอาจารย์ติดก่อน
จ่อยลงจ่อยลงแล้วแล้วจ่อยลง
คนละบักใหญ่
ขาผิวบักใหญ่
ถ้าใครมันกินนี่แล้ว เข้าบ่เต็มที่นี่
ปีอัน บ่กินข้าวของเพื่อนน่ะ ปีก่อนนะ
บ่กินแล้วมันเจ็บ มันบ่ม่วน
กินข้าวลูกเด้อจ้ะ เจ็บ มีแต่ปุ้งได้สองคน
อันนี้นะเขา 9 เดือนแล้วเขาสิออกแล้วเพิ่นนะ 6 เดือนกว่าเขา
เดือนกว่าเขา
บวมแล้วเป็นไทรอยด์
ให้ 6 เดือน
นี่อ้วนก็อ้วน
ไม่เฮ็ดชาของเขา
ครับบอกข้าวกินข้าวลูกเด้อ
สาวนางนี่สิคลอดเดือนนี้พี่น้องเดือนนี้เดือนหน้านะเดือนหน้าเนาะ หากะ 8 เดือน แม่
35 สัปดาห์
พูดแม่น้องลิง 6 เดือนพี่น้องซ้ำกับปุย
แขนใหญ่แขนก็ใหญ่ขาก็ใหญ่น้ำหนักก็ 62 63นะพี่น้อง
โอ้ยย่าน 80 อยู่คะแนน
เออเริ่ม 80
อ้วนเนาะ
อ้วน ผู้แรกมันอ้วนปะนี่
เพิ่นว่าบ่แม่นอ้วนเพิ่นบวมเพิ่นว่า
เออเราบวมนะแขนเราบวม
เออดูอ้วน
หมอเมื่อวานนะคะไปหาหมอได้เออหมอว่าเออบ่บวมดี
คันบวมน่ะมันอยากอันตรายเลย
เออ
พยายามบ่บวม
หมอเมื่อวานเด้เออแบบว่าของ8 เดือนเด้หาบ่อนบวมเออ
สาวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง เราชมคลิปหน้าเด้อ แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ตลอด พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ได้
สบายดีสบายดี
แล้วมันเพื่อนที่ใช่นะเขาสิเฮ็ดแบบ เป็นอัน แบบคือเครือเด้ ผมนั่งซาเด็กที่หน่อย